สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเสื้อคอกลมนะคะเสื้อคอกลมนะคะตัวเสื้อเป็นผ้าลินินนะคะตัวเสื้อเป็นผ้าลินินค่ะตรงนี้นะคะเป็นปักนะคะตัวนี้เป็นปักปักทั้งหมดเลยนะคะเป็นปักสามมิติคุณลูกค้าจ๋าปักสามมิติตัวนี้แม่ค้าเรียกว่าเสื้อคอกลมนะคะเสื้อคอกลมผ้าลินินปักทะเลนะคะเสื้อคอกลมผ้าลินินปักทะเลแขนสามส่วนแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าแขนสามส่วนแบบนี้นะคะตรงปลายแขนพับแขนขึ้นมาหน่อยนึงค่ะแล้วก็ปักสามปักปักเส้นนะคะปักเดินเส้นแบบนี้นะคะสามเส้นอย่างนี้แล้วคอก็ปักเดินเส้นสามเส้นแบบนี้ด้วยนะคะนี่น่ารักน่ารักมากๆนะคะตัวเสื้อเป็นผ้าลินินทั้งหมดเลยนะคะด้านหน้าแล้วก็มีซิปข้างๆคุณลูกค้าจ๋ามีซิปข้างๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นเรียบๆค่ะคุณลูกค้าข้างหลังเป็นเรียบแบบนี้ อย่างนี้นะคะตัวที่แม่ค้าใส่เรียกว่าคอกลมปักทะเลนะคะมีไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดไปจนถึงไซส์สี่สิบแปดค่ะมีไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดไปจนถึงไซส์สี่สิบแปดค่ะสามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าไซส์สี่สิบแปดราคาตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะราคานี้ฟรีค่าส่งค่ะถ้าเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทถ้าไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดไปจนถึงไซส์สี่สิบหกราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทบวกเพิ่มห้าสิบบาทก็จะเป็น หนึ่งพัน กับสี่สิบบาทถ้าไซส์สี่สิบแปดนะคะราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทก็จะเป็น
ความใหญ่ของหน้าจอ เวลาเราลง story อ่ะ มันจะแบบ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทสำหรับไซส์สี่สิบแปดนะคะแล้วปักสวยมากๆเลยคุณลูกค้าแบบนี้
story เต็มจอมันจะ นิดเดียว มันมีผลเลย คนส่วนใหญ่เขาจะใส่
นะคะปักสวยปักน่ารักกางเกงขาสั้นจัดเข้าชุดแบบนี้ก็ได้เลยนะคะกางเกงขาสั้นจัดเข้าชุดแบบนี้ก็ได้เลยขาสั้นจะคลุมหัวเข่าคุณลูกค้าจะเป็นขาตรงๆแม่ค้าเป็นคนต้นขาใหญ่คุณลูกค้าเราเป็นคนต้นขาใหญ่แต่ใส่รุ่นนี้คือแบบเต็มขาพอดีแล้วก็ใส่สวยด้วยนะคะเป็นกระเป๋าล้วงลึกแบบนี้เลยนะคะนี่กางเกงขาสั้นแบบนี้นะคะตัวคอกลมก็ทำสองลายปักค่ะตัวคอกลมทำสองลายปักนะคะ
อันนี้กัน ใส่ เวลาเขาจะ เวลาคนไอจีอ่ะมันจะเต็มมันจะดูแบบ แพงมันดู ที่จริงไม่ได้เล่น โปรมันตั้งค่าอยู่
จะทำปักทะเลแบบนี้ค่ะแล้วก็ปักปักทะเลแบบนี้แล้วก็ปักรูปเห็ดทำสองอย่างก็จะบอกปักทะเลกับปักเห็ดเดี๋ยวแม่ค้าใส่ปักเห็ดให้ดูนะคะอันนี้เวลาลูกค้าสั่งปักทะเลก็คือจะได้แบบนี้นะคะถ้าเราสั่งปักเห็ดก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ดูนะคะแล้วกางเกงขาสั้นนะคะตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทกางเกงขาสั้นตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทมีตั้งแต่ไซส์สามสิบไปจนถึงไซส์สามสิบหกนะคะส่วนไซส์สามสิบแปดก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะเผื่อเผื่อมีไซส์ได้นะคะอาจต้องรอเวลาหน่อยนะคะตอนนี้ก็คือรับ
ให้มันเลอะ
pre-order ไว้สำหรับลายนี้นะคะสำหรับลายทะเลนะคะรับ pre-order ไว้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ท่านที่รอได้เท่านั้นนะคะประมาณยี่สิบห้าวันของได้เนื่องจากว่างานปักสามมิติอะค่ะคือมันจะใช้เวลานานใช้เวลานานปักอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบนูนๆๆแล้วเป็นสีสีเงาเงามันเป็นลินินตัวปักอะค่ะก็จะใช้ด้ายลินินกับด้ายไหมผสมกันเวลาเราใส่มันจะเงาแล้วมันจะสวยดูมี detail คุณลูกค้าจ๋าเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อลินินคอกลมนะคะคอกลมปักทะเลนะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นปัก ปักรูปเห็ดนะคะปักรูปเห็ดเนี่ยค่ะตัวเสื้อก็จะเป็นเป็นคอกลมเหมือนกันนะคะคอกลมแขนก็สามส่วนเหมือนกันนะคะตัวคอถ้าเป็นปักรูปเห็ดนะคะตัวคอจะเดินเส้นนิดนึงแบบนี้น่ารักเก๋ๆนิดเดียวเองนะคะไม่เยอะแล้วก็แล้วก็แขนก็จะเป็นแบบนี้ปักคนละแบบนะคะตัวเสื้อเป็นผ้าลินินเชโกสีเดียวสีเชโกคือสีลินินเลยสีลินินแท้ๆเลยนะคะเขาเรียกสีเชโกนะคะแต่ตรงปักตรงนี้จะไม่เหมือนกันคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นปักรูปเห็ดนะคะปักรูปเห็ดซิปข้างแล้วก็มีแหวกข้างแบบนี้เหมือนกันจ้ะอย่างนี้นะคะปักรูปเห็ดเวลาลูกค้าสั่งสินค้าก็บอกว่าผ้าลินินเชโกนะคะผ้าเสื้อคอกลมลินินแขนสามส่วนปักรูปเห็ดก็คือจะได้เป็นรุ่นนี้นะคะมีไซส์สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทส่วนไซส์สี่สิบแปดราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทฟรี ฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะกางเกงขาสั้นตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะฟรีค่าส่งนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อลีนินนะคะปักรูป เห็ดนะคะมันจะมีปักรูปเห็ดตัวนี้คอกลมนะคะจะปักรูปเห็ดแล้วก็ปักรูปลายทะเลมีสองแบบนะคะเป็นแบบนี้นะคะนี่น่ารักคุณลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดอยากได้เสื้อลีนินชอบเสื้อลีนินเชิญได้เลยลีนินแท้แล้วใส่สบายมากๆเวลาเราไปไหนมาไหนมันสะดวกใส่คุณลูกค้าจ๋านี่ นะน่ารักดีน่ารักดีบอกเลยน่ารักมาก อย่างนี้นะคะเป็นลีนินแท้ลีนินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณลูกค้าจ๋าน่ารักมากๆเลยเวลาสั่งสินค้าก็อย่าลืมนะคะบอกว่าเสื้อคอกลมแขนสามส่วนปักลีนินปักลีนินรูปเห็ดหรือว่าปักลีนินรูป ลายทะเลก็คือแล้วแต่ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตก็จะมีปักชาวนาแล้วก็ปักปักชาวนาแล้วก็ปักรูปนกนะคะประเดี๋ยวจะมีรูปปักตัวใหม่มาอีกนะคะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้ดูนะคะทำคลิปวิดีโอให้ดูจ้ะอันนี้รับ pre-order สำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งสินค้าขออนุญาตอยู่ที่ยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันนะคะเพราะงานปักมันจะช้าคุณลูกค้าจ๋านะคะถ้าวันไหนแม่ค้ามีของพร้อมส่งก็คือส่งได้เลยแต่ถ้าวันไหนที่ว่ายังไม่ได้ส่งเนี้ยค่ะต้องเวลารับออเดอร์ก็คือจะแจ้งลูกค้าก่อนอยู่แล้วนะคะว่าจะได้ประมาณวันไหนนะจ๊ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบลีนินใจเย็นๆหน่อยนะคะงานงานลีนินเนี่ยคือการทอก็ยากพอแรงอยู่แล้วและปักยิ่งยากเข้าไปอีกนะคะงานทอก็ยากอยู่แล้วงานปักก็ยากเข้าไปอีกงานแบบ งานงานตัวนี้คือแบบว่าเรียกว่า แข่งกับฝีมือจริงๆแม่ค้าบอกว่าทำยากกว่าทำยากกว่าเสื้อลูกไม้อีกนะคะเนื่องจากว่าเสื้อลูกไม้เนี่ยเราเจอผ้าแล้วเราสั่งตัดแป๊บเดียวเองค่ะไม่เกินอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เราได้ของแล้วเนื่องจากว่าเสื้อนะคะเรามี pattern ไว้อยู่แล้วนะคะปักมันก็จะง่ายแต่ถ้าเสื้อลินินนี่แหมนะต้องทออีกนะคะต้องปักอีกงานจะช้าหน่อยช้าๆแต่ได้ของสวยคุณลูกค้าเรียบหรูดูแพงแล้วใส่แบบหรูมากเลิศมากค่ะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะขอบคุณทุกๆหัวใจค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ